สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาบอกวิธีรับทองนะครับผม100ทองนะครับผมภายในเกม Modern Warship นะครับผมซึ่งผู้พัฒนานะครับผมได้แจกเข้ามานะครับผมอ่ะเพื่อเป็นการไม่รอช้านะครับผมเริ่มแรกเลยนะครับผมเราเข้าไปที่ขีด3ขีดนะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับผมกดไปที่ตั้งค่านะครับผมพอเข้ามาหน้าที่ตั้งค่าแล้วนะครับผมกดไปที่บัญชีผู้ใช้นะครับผมแล้วก็กดมาที่รหัสโปรโมชั่นนะครับผมกดเปิดมานะครับผมส่วนโค้ดที่จะใส่นะครับผมก็คือ sergii นะครับผมสำหรับโค้ดนะครับผมโอเคกดตกลงไปนะครับผมแล้วก็กดโอเคเลยนะครับผม อ่ะนะครับพอกดโอเคแล้วนะครับผมก็จะได้ทองมาอย่างนี้เลยนะครับผม อ่ะอีกอย่างหนึ่งนะครับผมขอฝากช่อง YouTube 24R ด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ไปกด Subscribe นะครับผมก็ไปกดให้ผมหน่อยนะครับผมขอบคุณครับ